สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับผม ว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการอ่านโดยทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะก็อย่าไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามคลิปวิดีโอของผมแล้วก็มาดูดวงกับผมนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านมาด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนดีกว่าครับผม เป็นไพ่9เหรียญนั่นเองนะผมก็เลยเหมือนกับว่ามีคนมาถามคุณบ่อยนะว่าทำไมคุณยังเหมือนกับว่าไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่ คุณทนเหงาได้ยังไงนะผมเหมือนกับว่าใครเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย ก็มีเข้ามาด้วยนะในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นะแต่ว่าคุณเหมือนกับยังไม่สนใจยังไม่เปิดใจนั่นเองเพราะไพ่9เหรียญเป็นไพ่ของคนโสดนะครับเหมือนกับว่าคุณอ่ะ มีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าคุณเหมือนกับ ยังไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่ยังทนเหงาอยู่นั่นเองนะมีคนถามคุณมากมายเลยว่าทำไมคุณเหมือนกับว่าทนเจ็บปวดทนเหงาอยู่คนเดียวได้ยังไงไปไหนมาไหนคนเดียวได้ยังไง แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเห็นคุณมีความสุขกับเรื่องของการงานการเงินคุณเพียบพร้อมไม่ทุกอย่างเลยมีเสน่ห์มีคนให้ความสนใจกับคุณด้วยนะครับผมเลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆเข้ามา แต่เหมือนกับว่าคุณเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเพราะว่าคุณยังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่นั่นเองเพราะเป็นไพ่ The Temperance เข้ามา แท้ Temperance ใบนี้มันเหมือนกับว่าคุณกลัวนะครับผมกลัวความเจ็บปวดกลัวความเสียใจที่คุณเคยเจอมานั่นเองในอดีตคุณเลยเลือกที่จะไม่สามารถที่จะเทหัวใจหรือเปิดใจให้รับใครเข้ามาใหม่ๆได้นั่นเองเหมือนกับว่าคุณเคยเทหัวใจเคยทุ่มเทความรักให้ใครสักคนหนึ่งไปมากมายเลยครับผม มีเท่าไหร่คุณให้หมดเลยนั่นเองเพราะเหมือนกับเป็นภาพของคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเทน้ำออกมาจากถ้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าหวังว่าให้น้ำตรงนี้มันจะเข้าไปในถ้วยนั้นจนเต็มอะครับผมแต่เหมือนกับว่าคุณยิ่งเติมน้ำเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งทุ่มเทเท่าไหร่เหมือนกับว่ามันก็ยิ่งล้นออกมานะมันล้นออกมามันก็เหมือนกับว่าเทลงไปในน้ำเทลงไปในทะเลนั่นเอง มันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีค่าเลยกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้เขาไปหรือว่า ให้เขาไปทั้งหมดหัวใจหรือว่ามอบอะไรเขาไปนั่นเองนะผมเหมือนกับว่าไม่เคยมีความหมายกันมาเลยนั่นเอง ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักที่เคยมีคำพูดต่อกันมีความสัญญาให้แก่กันนะครับผมไพ่ The Lover เข้ามา ก็เลยคิดว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านคุณยังจมอยู่กับคำพูดคำสัญญาคำสาบานที่เคยมีให้แก่กันในเรื่องของคำที่พูดคำว่ารักคำพูดว่าคิดถึงคำพูดว่าจะกลับมาหากันนะครับผมคุณยังคงรอคอยเขาคนนั้นอยู่นั่นเองเพราะเหมือนกับว่าคุณยังคอยดูเขาอยู่ห่างๆนะผมหากไม่คุณไม่เจอเขาเลยเนี่ยคุณคงเหมือนกับว่ายังง่ายกว่าคุณไม่เจอเขาเลยคุณคงจะลืมเขาง่ายกว่าคุณคงไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องเสียใจแบบนี้เลยหากไม่ต้องเจอหน้ากันหากไม่ต้องไปเจอกันอีกหรือหากว่าคุณไม่เห็นเขาในหัวใจของคุณเลยนั่นเองเพราะเป็นภาพของเทวดาคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาอยู่บนฟากฟ้านะเขาเหมือนกับว่าเขาหวังให้ความรักของเขาเนี่ยที่เคยมีกันและกันเคยกุมมือกันเคยบอกรักกันเนี่ยกลับมาหาเขาอีกแต่ว่าเห็นไหมครับมันห่างไกลออกไปแล้วแหละเขาทำได้เพียงแค่อ้อนวอนให้คำคนรักของเขาเนี่ยกลับมานั่นเองกลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาเคย กลับมากอดกันกลับมาจับมือกันกลับมาเคยพูดบอกว่ารักกันเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมคุณค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับไพ่ The Lover เลยคุณรักเขาด้วยหัวใจนะผมแต่ว่าไพ่ของเขาเนี่ยรักคุณด้วยการกระทำนั่นเองไพ่ The Devil ใบนี้มันเหมือนกับว่าการกระทำของเขาเนี่ยเขาทำผิดต่อคุณนั่นเองเขาเข้ามาเนี่ยมองคุณที่ภายนอกมองคุณที่แบบว่าผลประโยชน์ในเรื่องของความ ความอะไรความพัฒนาความสำเร็จในเรื่องของชีวิตการงานการเงินของเขานะครับผมเหมือนกับเขาพอเอาเราไปคั่นเวลาก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนั่นเองพอเขาได้ความรู้สึกได้ความรักของเราไปเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรานั่นเองอาจจะมีการโกหกนอกใจกันเกิดขึ้นโดยเพราะไพ่ The Devil เข้ามานะครับมันเป็นการกระทำของเขาที่อาจจะทำผิดต่อเรานั่นเองเขาอาจจะเจอคนที่ใกล้ตัวเขาหรือเจอความรักใหม่ๆเข้ามาเขาเลยเลือกที่จะปฏิเสธหรือเลือกที่จะบอกเลิกเราเขาเลยนั่นเองเพราะเป็นไพ่10ดาบเข้ามานะครับผมไพ่ The Tower ไพ่10ดาบใบนี้กับไพ่ The Tower เข้ามาบอกว่าตอนนี้ชาวสิงห์เป็นเหมือนกับว่าสภาพของคนอกหักคนหนึ่งเลยแหละเหมือนคุณอกหักคุณเจ็บปวดคุณเสียใจร้องไห้มากๆเลยนะพอคุณเนี่ยครับผมถามว่าคุณไปไหนมาไหนคนเดียวคุณเหมือนดูเหมือนกับมีความสุขอะครับผมไม่เป็นอะไร แต่ว่าแล้วครับผมเป็นไพ่10ดาบนะพอคุณกลับมานอนจมอยู่กับความเจ็บปวดจมอยู่กับน้ำตาเนี่ยแหละคุณขาดในเรื่องของความรักนั่นเองครับผมต่อให้คุณมีความสุขรอบตัวในเรื่องของการงานการเงินยังไงก็ตามคุณอยู่คนเดียวคุณไปไหนคนเดียวได้มีความสุขก็จริงนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาจมอยู่กับความเจ็บปวดกลับมาคิดถึงคนที่เขาทำร้ายคุณกลับมาคิดถึงคนที่เขาเคยบอกว่ารักคุณอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาบอกเลิกคุณไปแล้วนั่นเองเพราะเป็นไพ่ The Tower เข้ามานะครับ ไพ่ Tower ก็เหมือนกับว่าไพ่ของคนที่เคยมีความมั่นคงต่อกันเคยเป็นบ้านหลังเดียวกันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน เคยบอกว่ารักกันมาก่อนนะครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะผลักคุณออกไปนะผมเลือกที่ทำลายหอคอยใบนี้แล้วเหมือนกับว่าคุณถูกผลักถูกกระเด็นออกมาถูกบอกเลิกถูกบอกลานั่นเองนะครับผมถูกเขาสั่งให้ถอยไปถูกเขาบอกให้ไปจากคุณขอโทษครับผมถูกเขาสั่งให้คุณไปจากเขานั่นเองนะครับผมมันเหมือนกับว่าต่อให้คุณอยากจะอยู่ตรงนี้อยากอยู่ในหอคอยอยู่ในหัวใจของเขายังไงก็ตามอยากอยู่กับเขายังไงก็ตามเนี่ย แต่เขาเองก็เหมือนกับว่าผลักคุณออกไปให้ไกลเรื่อยๆจากเขานั่นเอง คุณก็เหมือนกับว่าตอนนี้กับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเลิกกันไปแล้วนั่นเองครับผมเพราะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Lover ทำได้เพียงแค่อ้อนวอนมองเขาอยู่ไกลๆครับผมอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆแล้วก็ได้แต่เพียงแค่คิดถึงแล้วก็อ้อนวอนภาวนาให้เขารักกับคนรักของคุณเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม และคุณเหมือนกับว่าได้มองดูเขากับคนใหม่ของเขานะผมได้รักกันด้วยพ้นไพ่สามดาบเข้ามานะครับไพ่สามดาบใบนี้เหมือนเป็นไพ่ของ คำสัญญาแล้วก็เป็นไพ่ของรักสามเศร้าด้วยนะครับผมในเรื่องของความรักนะที่ว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์หลายท่านอาจจะตกอยู่ในความห้วงของความรักที่มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามานั่นเอง และเหมือนกับว่าคนรักของคุณนะผมเขาเลือกที่จะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจด้วยคำพูดคำสัญญาต่างๆที่เขาเคยพูดไปกับคุณนะครับผม และคุณก็คาดหวังว่าเขาสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาบอกรักกันกลับมารักเหมือนที่เขาเคยพูดกับเรากลับมาเหมือนที่เขาเคยสัญญากับเราไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะเดี๋ยวเขาจะกลับมารักกันนะถ้าถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองนะรอให้เขาพร้อมก่อนคุณรอคอยแล้วคุณก็รักเขามากสุดหัวใจเลยนั่นเองเพราะคุณเหมือนกับเป็นไพ่ของ Queen of Cup เข้ามานะครับคุณทุ่มเทกับเขาแล้วเหมือนกับว่าคุณไม่ยอมปล่อยเขาไปเลยนะคุณยังถือถ้วยถือความรักที่มันเป็นหนึ่งเดียวอยู่นั่นเองเพราะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถือถ้วยใบนี้ของเขานะผมแล้วเขาก็คาดหวังเขารอคอยถ้วยใบเดิมของเขากลับมาเติมเต็มหัวใจให้แก่กันนะครับผมนั่งอยู่ตรงที่ริมทะเลอยู่ในบรรยากาศที่เหมือนกับว่ามองท้องฟ้ามองทะเลครับผมมันก็เหมือนกับว่าทำได้แค่เพียงแค่ว่า คิดถึงแล้วก็เหมือนกับว่าเฝ้ารอคอยคนรักของเขากลับมาคุณค่อนข้างจะรักเขามากๆเลยแหละแล้วก็มีเพียงเขาเพียงคนเดียวในหัวใจของคุณ คุณรักเขาแล้วก็เคยดูแลใจใส่เขาด้วยความรักที่จริงใจกับเขามากๆเลยเป็นคนรักที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปดูแลเอาใจใส่เขามาก่อนนะครับผมแล้วก็คาดหวังในเรื่องของความรักว่าเขาจะคงจะเห็นค่ามันเหมือนกับที่เราเฝ้ารอเขาอยู่นั่นเองถามว่าชาวสิงห์คิดยังไงกับคนรักของคุณก็คิดว่าคุณค่อนข้างจะคิดว่าเขาเป็นคนดีจริงจังกับคุณแล้วก็คำพูดที่เขาพูดกับเราเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงกับเราจริงๆมองว่าเขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณนะครับผมคำพูดคำสัญญาที่เขาเคยพูดกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นความรักที่ คุณคิดว่าคุณเชื่อใจเขาหรอครับผมเขาทำให้คุณเชื่อใจคุณเลยนะครับผมเพราะเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามาแต่ว่าไพ่รักสามเศร้าเกิดขึ้นแล้วครับผมกับไพ่ The Tower สิ่งที่คุณเคยมองเขาเนี่ยคุณก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่นะต่อให้เขาทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บช้ำยังไงก็ตามผลักไสไล่ส่งหรือว่าบอกเลิกคุณก็ตามอ่ะแต่ว่าคุณก็ยังเฝ้ารอแล้วก็รักเขาอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเองคุณก็จะมองเขาเป็นคนที่ดีอยู่ดีนั่นเองมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำร้ายทำให้คุณเจ็บแค่ไหนก็ตามเหมือนกับว่าคุณยังไม่เห็นกับว่า ไม่ได้สติเลยว่าเนี่ยคนคนนี้เขาไม่ใช่คนดีนั่นเองนะครับผม ถ้าคนดีคนที่รักคุณจริงเนี่ยเขาจะมีวันที่จะไปนอกใจคุณหรือว่าทำอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บนะครับผมเขาจะไม่มีวันที่จะไปเลือกคนอื่นหรือว่ารักคนอื่นเขาจะมีแค่คุณคนเดียวแล้วคุณจะไม่ต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเจ็บปวดเสียใจเป็นไพ่สิบดาบด้วยนะคุณลองเอาน้ำตาที่คุณเสียไปหรือเอาความเจ็บปวดที่คุณนอนแล้วเหมือนกับว่าลุกไปไหนไม่ได้คุณจมอยู่กับน้ำตาดูสิคุณเอาน้ำตาของคุณนะครับผมลองใส่ขวดแก้วหรือว่าลองใส่แก้วดูสิว่ามันเต็มมันกี่ใบแล้วความเจ็บปวดที่มันผ่านมาเนี่ยมันกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วคุณลองเอาใส่แก้วแล้วก็ลองดูนะครับผมว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราคิดว่าคนคนนี้รักคุณจริงอ่ะแต่เขาอยู่ไหนครับผมเขาไม่กลับมาแล้วเขาบอกเลิกคุณอ่ะต่อให้คุณอยากจะอยู่กับเขาอยู่ยังไงก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่มีที่ให้คุณยืนเลยนั่นเองนะครับผมชาวราศีสิงห์ผมอยากจะเตือนสติหลายๆท่านนะผมขอโทษนะครับสติหลายๆท่านให้คุณนะผมไม่มีสติในเรื่องของความรักความรู้สึกให้คุณแบบว่าไม่จมอยู่กับมันนะครับผมอยากให้คุณแบบว่าไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่เริ่มต้นความรักใหม่ด้วยนั่นเองเพราะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา อย่าจมอยู่กับความเหงาเพราะเหตุผลที่ว่าคุณรักและคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสัญญากับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอย่างที่คุณคิดนะครับ ก็มาดูไพ่ของคนรักของชาวสิงห์ดีกว่าครับผมว่าเขาเป็นเช่นไรกับคุณนะผมคนที่เขาทิ้งคุณไปนะ ไพ่หกไม้เท้าเข้ามานะผมก็เหมือนกับว่าตอนนี้ชาวสิงห์ครับผมคนรักของคุณเลือกที่จะเหมือนกับว่าแจกจ่ายความรักความรู้สึกต่างๆให้กับคนรอบกายเขามากๆเลยเหมือนกับเขาคนนั้นของคุณค่อนข้างจะเป็นคนค่อนข้าง friendly เจ้าชู้แล้วก็เลือกที่จะไปข้างหน้าต่อนั่นเองนะครับผม มีคนเข้ามาขอความรักจากเขามากมายนะผมมีคนเข้ามาชื่นชอบเขามากมายเลยแหละแล้วเหมือนกับว่าเขาก็เลือกที่จะให้ความรักแจกจ่ายไปด้วยกันแบบทั่วๆถึงด้วยนะเหมือนกับว่าเขายังไม่เลือกที่จะมั่นคงหรือว่าหยุดอยู่ที่คุณเลยนั่นเองนะชาวราศีสิงห์ แล้วก็มีไพ่ The Devil เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับไพ่ The Devil คือเหมือนกับการล่อลวงการถูกนอกใจนะผมถูกโกหกถูกหลอกลวงนั่นเอง เหมือนคุณนะครับผมเขามาเข้ามาหาคุณเพราะเรื่องของภายนอกเรื่องของเงินเรื่องของสิ่งของเรื่องของความสุขต่างๆพอเขาได้เงินได้การที่เป็นความสุขของเขาไปแล้วอะผมคบคุณเพื่อคั่นเวลาไปแล้วอะผมพอเขาได้เจอคนที่ดีกว่าเจอคนใหม่เขาก็ไปจากคุณนั่นเองนะผมมีการนอกใจการโกหกการหลอกลวงคุณเกิดขึ้นเข้ามาเป็นไพ่ The Devil เข้ามากับไพ่สามดาบนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์ครับผมหลายๆท่านนะอาจจะอยู่ในสถานการณ์หรือว่าจมอยู่กับรักสามเศร้านะครับผมแล้วคุณเหมือนกับว่า ความรักที่เคยมีแก่กันความรักที่เคยมั่นคงแก่กันนะครับผมรูปถ่ายที่เคยมีกันดูรูปกันไปเดิมๆอยู่ครับผม มันก็เหมือนกับว่ามัน ทำให้คุณไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้นะชาวราศีสิงห์เป็นแบบนั้นเลยแต่ว่ามันก็ไม่มีที่หรือว่าไม่มี ความรักที่แบบว่าให้คุณไปยืนอยู่ข้างๆเขาได้เลยนะต่อให้คุณไม่อยากไปก็ไม่เหลือที่ให้คุณยืนนั่นเองนะครับผมชาวราศีสิงห์เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไพ่ใบต่อมาผมไพ่อัศวินถือไม้เท้านะผมเห็นไหมครับเหมือนกับว่าต่อให้มีอะไรมาขวางกั้นเขานะผมไม่ให้ไปจากคุณนะต่อให้คุณวางหัวใจเอาไว้นะครับผมต่อให้คุณเอามีดมาแทงเขาหรือว่าคุณฆ่าเขาตายเนี่ยเขาก็จะไปจากคุณอยู่ดีนะผมต่อให้มีอุปสรรคอะไรมาตั้งตามนะมังกรเข้ามาเห็นไหมครับ การผจญภัยที่มันแบบยากเย็นยากลำบากยังไงก็ตามมียักษ์เข้ามานะผมต่อให้เขารู้นะว่าชีวิตของเขาเนี่ยถ้าไปจากคุณแล้วเขาตายเนี่ย เขาก็ยังจะไปนะครับผมเขาเลือกที่จะไปต่อไม่มีอะไรมาขวางกั้นความรักของเขาที่จะให้เขาไปหาคนอีกคนหนึ่งได้เลยเพราะเหมือนว่าตอนนี้เขาให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าความรู้สึกใหม่ๆเข้าหาคนนั้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ร้อนแรงมากๆเลยนั่นเองนะผมชาวราศีสิงห์เขาก็เลยเลือกที่จะทิ้งคุณไปเร็วมากๆเลยนะ มาดูไพ่ Oracle นะผมว่าแนะนำว่าชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไรนะผมก็เหมือนว่าตอนนี้คุณเป็น Beauty Butterfly Garden นะขอโทษนะครับผมอ่านผิดอีกครับ Butterfly Garden ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ครับผมสิ่งที่สวยงามรอบๆตัวคุณนะครับผมมีมากมายเลยนะชาวราศีสิงห์คุณขาดแค่เรื่องของความรักนั่นเองนะเรื่องของการงานการเงินของคุณตอนนี้ไปได้สวยเลยนะชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับผม ก็อยากให้คุณเปิดใจเปิดหัวใจความรักใหม่ๆเข้ามาดูนะผมเพราะคุณมีเกณฑ์เรื่องที่เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยในเรื่องของเดือนเมษายนนะครับก็อยากให้ชาวราศีสิงห์หลายท่านเปิดใจความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ดูนะถามว่าทำไมคุณถึงยังไปไหนมาไหนคนเดียวทนเหงาอยู่แบบนี้เพราะว่าคุณกลัวความเจ็บปวดแหละกลัวความเสียใจด้วยแล้วเหมือนกับว่าคุณยังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ ยังรักใครใครสักคนหนึ่งอยู่นั่นเองแหละอยากให้เขาคนนั้นกลับมาตามที่เขาสัญญา ตามที่เขาเคยบอกคุณไว้นั่นเองนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นไพ่ The Tower กับไพ่สามดาบด้วยนะเขามีคนอื่นไปแล้วนะครับผมแล้วเขาก็ไม่ใช่คนดีแต่แบบที่คุณคิดนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะผมที่เข้ามาดูคลิปของผมนะแล้วก็ขอใจช่วยชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะให้ผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผม แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับผมได้นะครับผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้นะก็พูดทุกคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการอ่านดูทั่วไปนะถ้าเกิดพูดอะไรติดขัดก็ขอโทษด้วยนะหรือก็พูดเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ แล้วก็การดูดวงอันนี้มันเป็นดูดวงแบบปัญหาของความรักนะครับผมไม่ใช่ของคนที่แบบคนโสดหรือคนที่มีแฟนแล้วก็รักกันดีอยู่แล้วนะผมไม่แนะนำให้มาดูนะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำให้มาดูอ่ะดูได้นะผมแต่ว่าเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณดีกว่าอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปกัดกันหรือว่าแบบไปทำอะไรที่มันแบบว่าคิดจริงจังในเรื่องของความรักมากนะผมเพราะนี่เป็นการอ่านดวงราศีนะหลายๆคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมเนี่ยก็จะรู้นะว่า มันได้คำตอบอีกแบบนึงอาจจะกลับไปรักกันหลายๆท่านกลับไปรักกันแล้วก็กลับไปรักกันจริงๆก็มีนะครับผมโอเคถ้าไม่กลับผมก็ต้องตอบตรงๆแหละดูดวงแบบส่วนตัวเนี่ยผมก็จะตอบตรงๆเลยว่าไม่กลับมาแล้วนะก็ไม่กลับแบบนี้เลยนะผมจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวไม่กลับอะไรผมไม่พูดแบบนั้นแน่นอนผมจะตอบตรงๆให้คุณรู้ไปเลยนะครับ โอเคขอโทษที่พูดยาวนะแล้วก็บ่นยาวด้วยนะขอโทษจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย